สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสวัสดีค่ะข้อยเห็นอันเพจอันอันพ่อใหญ่โกอีสานพาแดกแล้วกินขาหมูพี่น้องข้อยก็เลยไปลงทุนมื้อนี้ลงทุนร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ขาหมูได้มาครึ่งนึงเขาแบ่งครึ่งเขาแบ่งครึ่งอย่างนี้นะคะพี่น้องเขาแบ่งครึ่งอย่างนี้ เนี่ย ร้อยห้าสิบบาทกินคือเพิ่นเบิงเด้อพี่น้อง อันพักย่างอ่างหยาบริวารทั้งหลายเหล่านี้ มาจากร้านเนาะพี่น้อง มันเป็นพะโล้ พะโล้หมูขาหมูเนาะเราจะกินยังไงเอาลองดูเอาน้ำราดเลย อืม เดี๋ยวพี่น้องมากินบางซิมบางน้ำก่อน อือหือ นะคะเขาก็จะมีน้ำอันนี้ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดให้ได้พี่น้องจังซี่นี่ราดเลยนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่เขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย นะคะ แล้วก็จะมีอัน น้ำอันนี้พี่น้อง น้ำขาหมูนี่แหละอ่ะราดลงไปเดี๋ยวสิพากินเด้อบัดเด้อ อืม อืมคำแรกอืมตักคือเขาตักนะพี่น้องเห็นแต่เขาตักเราเราใส่มือหยิบกินเลยเด้ ไม่ใช่หยิบกินคือเราบ่วะ อืม ใส่มือหยิบกินกินมันจะแซ่บบ่สั่นข่อยมือใดข่อยก็แนมเบิ่งแนมเบิ่งพี่น้องอืม เนี่ย เอา อืมอืม มือก็บ่ขาดเอานี่พี่น้องถึง ถึงมันถึงอะไรมันนี่เอา อืม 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 สุดยอดพี่น้องอืม อืม เพราะกันย้อนเขาเจ้ากินเดี๋ยวหลายพี่น้องมันเป็นมันแซ่บอืม อืม มันต้องใส่มือเด้ความจริงอืมอันนี้มันก็สิมีเนื้อนำมันนำ อืมอืม อืมสุดยอดพี่น้องอืมใส่มือนำเนี่ย อืม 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 ร้อยห้าสิบบาทคุ้มอยู่อืม เอาเขาใส่น้ำมันสิเป็นช่าง สุดยอดพี่น้องเอ้ย มันต้องมีอุปกรณ์การกินหลายเด้ออืม อืม ขออนุญาตใส่มือ หมึงมันมันหลายหมึงขามันดีแบบ เห็นก็เจ้ากินลงคลิปแซ่บมันเป็นตาแซ่บฉันก็นอนมื้อใดก็นอนกินน้ำลายนำ มื้อนี้ละ คิ้วข่อยเนาะอืม คิ้วข่อยแล้วพี่น้องลงทุนร้อยห้าสิบบาทเด้อกดไลค์กดใจแน่เขาจะได้ค่าขาหมูขึ้นบ่ ชุดอยู่แต่พี่น้องเด้อ อืม ลองชิมน้ำจิ้มหวานเพิ่มมั้ง จิ้มหวานน้ำจิ้มส้มของขาหมู สุดยอดพี่น้องอืมก็ไปย้อนเป็นกิน พญาโกอีสานพาเดี๋ยวเราจะมากินจังซี่ล่ะ กินแล้วก็ยำจับจับจับกินกึดกึดกึดคือน้ำลายมันเล่า อืม ผักเหนียวมากมันสวนกันได้เขามากิน โต๊ะมันกับบ่มีเลยพี่น้อง แนวว่างบ่ค่อยสะดวก <laughs> เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปกินปานใดนะ หม่องว่างก็เลยเป็นของขวางเขียง กินชิ้นบัด ชิ้นมัน สดใสกับน้ำซุป อืม อืม สดจะทนเลยเป็นหลัง อืม พื้นที่ก็บ่เพียงพอหรอกพี่น้องอืม อืม อืมอืม อืมพริกผัก อืม ต้องความเผ็ด อืม หนังได้มันหนังมันได้มันอืม อืม เอาหนังนิดหน่อยมาเอาเนื้อด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดอืม นิดนิดหน่อยซดใส่กันอืม อืม โอเคพี่น้องโอเค อืมสิได้เฮ็ดคลิปหน้าแล้วเฮ็ดคลิป